ชายคนหนึ่งแบกถังน้ำสองใบไว้บนบ่า เพื่อไปตักน้ำที่ริมธาร ถังน้ำใบหนึ่งมีรอยแตก ในขณะที่อีกใบหนึ่งไร้รอยตำหนิ และสามารถบรรจุน้ำกลับบ้านได้เต็มถัง แต่ด้วยระยะทางอันยาวไกล จากลำธารกลับสู่บ้าน จึงทำให้น้ำที่อยู่ในถังใบที่มีรอยแตก เหลืออยู่เพียงแค่ครึ่งเดียว เหตุการณ์ทั้งสองนี้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลา 2 ปีเต็ม ที่คนตักน้ำสามารถตักน้ำกลับบ้านได้หนึ่งถังครึ่ง ซึ่งแน่นอนว่า ถังน้ำใบที่ไม่มีตำหนิจะรู้สึกภาคภูมิใจในผลงานที่เป็นอย่างยิ่ง ขณะเดียวกัน ถังน้ำที่มีรอยแตกอยู่ ก็รู้สึกอับอายต่อความบกพร่องของตัวเอง มันรู้สึกเศร้าโศกกับการที่มันสามารถทำหน้าที่ได้เพียงแค่ครึ่งเดียวของจุดประสงค์ที่มันถูกสร้างขึ้นมา หลังจาก 2 ปีที่น้ำถังมีรอยแตกมองว่าเป็นความล้มเหลวอันขมขื่น วันหนึ่งที่ข้างลำธารมันได้พูดกับคนตักน้ำว่า ข้ารู้สึกอับอายตัวเอง เป็นเพราะรอยแตกที่ด้านข้างของตัวข้า ที่ทำให้น้ำที่อยู่ข้างในไหลออกมา ตลอดเส้นทางที่กลับบ้านไปยังบ้านของท่าน คนตักจึงตอบว่า เจ้าเคยสังเกตหรือไม่ว่า มีดอกไม้เบ่งบานอยู่ตลอดเส้นทางในด้านของเจ้า แต่กลับไม่มีดอกไม้อยู่เลยในอีกด้านหนึ่ง เพราะข้ารู้ว่าเจ้ามีรอยแตกอยู่ ข้าจึงได้หว่านเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ลงข้างทางเดิน ด้านของเจ้า และทุกวันที่เราเดินกลับ เจ้าก็เป็นผู้รดน้ำให้กับเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น เป็นเวลา 2 ปีเต็ม ที่ข้าสามารถที่จะเก็บดอกไม้สวยๆเหล่านั้นกลับมาแต่งเติมโต๊ะกินข้าว ถ้าหากปราศจากเจ้าที่เป็นเจ้าแบบนี้แล้ว เราคงไม่อาจจะได้รับความสวยงามแบบนี้เลย เหตุการณ์นี้บ่งบอกว่า คนแต่ละคนย่อมมีข้อบกพร่องที่แตกต่างกัน แต่รอยตำหนิและข้อบกพร่องที่เรามีแต่ละคนนั้น อาจจะช่วยทำให้การอยู่ร่วมกันของเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และกลายเป็นบำเหน็จรางวัลชีวิตได้ สิ่งที่ต้องทำก็เพียงแค่ยอมรับคนแต่ละคนในแบบที่เขาเป็น และมองสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของพวกเขาเหล่านั้น แค่นี้เอง เราก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข โลกสวยอะบางทีก็อยู่ยาก ในสภาวะที่สังคมเงินสำคัญกว่ามิตรภาพ คนจริงใจกลับกลายเป็นคนโง่ คนฉวยโอกาสกลับกลายเป็นคนฉลาด เป็นคนดีอะดีแล้ว แต่ต้องเป็นคนดีที่ชัดเจน กล้าพูดในสิ่งที่ควรพูด กล้าปกป้องตัวเองเมื่อถูกเอารัดเอาเปรียบ กล้าปฏิเสธเมื่อเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์ เลือกดีกับคนที่ควรดี ทุกอย่างต้องมีขอบเขตบนความสบายใจ ให้ใจกับคนที่มีใจกับเราก็พอ ไม่ต้องโลกสวย ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีใครคบ ถ้าหาความจริงใจไม่ได้ ไม่ต้องคบใครสบายใจที่สุด ที่สำคัญมองคนให้ขาด ตัดขาดคนให้เป็น แล้วชีวิตจะมีความสุข